ตอนที่หกร้อยสี่สิบเอ็ด หลินเทียนถึงกับมีสีหน้าเย็นชาในทันที เพราะก่อนหน้านี้จักรพรรดิที่เก้าเองก็เคยบอกเอาไว้ก่อนแล้วว่าเขาได้ส่งข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นภายในออกมาแล้ว แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าผู้คนที่อยู่ข้างนอกจะพากันมาล้อมรอบสถานที่แห่งนี้เอาไว้เพื่อรอเขาออกมาแบบนี้ เขาได้แต่มองออกไปยังกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่ต่ำที่สุดอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์และคนที่เป็นผู้นำกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าซึ่งมีถึงสามคนทำให้เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันอันหนักหน่วงตอนนี้เส้นทางโดยรอบทั้งหมดถูกขวางเอาไว้ทั้งหมดแล้วและการที่เขาจะกลับเข้าไปในถ้ำเต่าโลกล้างมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่นัก เอ้ระยำท่านจักรพรรดิที่เก้าของพวกเราล่ะชายวัยกลางคนที่อยู่ในเขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าได้ส่งเสียงออกมาเพื่อถามเขาก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นมีเส้นแสงพุ่งผ่านออกมาจากภายในและเข้าไปในเขตราชวงศ์หยานซึ่งนั่นก็คือข้อมูลที่จักรพรรดิที่เก้าได้ส่งกลับมาที่ราชวงศ์เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในอาณาเขตมังกรขดแห่งนี้ที่หลินเทียนเป็นผู้สังหารบรรพบุรุษของพวกเขานี่จึงส่งผลให้จักรพรรดิทางราชวงศ์ของพวกเขาโกรธถึงขีดสุดพร้อมทั้งส่งกองกำลังผู้เชี่ยวชาญออกมาปิดกั้นเส้นทางนี้เอาไว้ พวกเขารู้เรื่องที่บรรพบุรุษของตนเองตกตายดีแต่การที่หลินเทียนกลับออกมาได้โดยที่ไม่มีวี่แววของจักรพรรดิที่เก้าเองมันก็ทำให้พวกเขาส่งเสียงออกมาอย่างดัง งั้นเจ้าก็ลองเดาดูสิหลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา บรรพบุรุษของพวกเขาติดอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้นจึงไม่สามารถส่งข้อความออกมาได้แต่จักรพรรดิที่เก้านั้นอยู่ภายนอกอาณาเขตจึงสามารถส่งข้อมูลเหล่านี้กลับมาทางราชวงศ์ได้ ทำให้สายตาของหลินเทียนในตอนนี้เย็นชาเป็นอย่างมากผางคิดว่าจะหนีไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างไรดีชายวัยกลางคนที่กำลังจ้องมองมาทางเขาได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างก่อนจะถามออกมาว่าจักรพรรดิที่เก้าของพวกเราตายแล้วงั้นหรือหลินเทียนได้แสดงสีหน้าเสียออกมาขณะที่นิ้วมือในแขนเสื้อของเขาขยับไปมาผางพูดออกมาว่าตายแล้วตายอนาถด้วยเมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วสีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งสิบเก้าคนต่างก็พากันเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เจ้าเจ้าเป็นคนฆ่าท่านจักรพรรดิที่เก้าของเรางั้นหรือไอ้ชาชั่วทั้งสิบเก้าคนได้ส่งเสียงออกมาด้วยความโกรธจักรพรรดิที่เก้านั้นเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าและพวกเขาก็ไม่อยากปักใจเชื่อกับเรื่องที่เขาตกตายภายในถ้ำเต๋าโลกล้างนี่มันต่างไปจากสถานที่อื่นๆและตอนที่หลินเทียนออกมาแบบนี้แต่อีกฝ่ายกลับไม่มีวี่แววนี่มันก็อธิบายหลายๆเรื่องได้อย่างชัดเจนซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระหว่างที่จ้องมองไปยังสีหน้าของหลินเทียนแล้วเขายังเห็นได้ชัดเลยว่าหลินเทียนไม่ได้โกหก นี่จึงทำให้พวกเขาต่างพากันโกรธจัดโดยทันที กว่าที่พวกเขาจะค้นหาบรรพบุรุษที่หายสาบสูญไปได้หลายสิบปี มันก็ยากลำบากแล้ว แต่ว่ากลับถูกหลินเทียนสังหารลง แถมตอนนี้จักรพรรดิที่เก้าที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าก็ยังมาถูกสังหารลงไปพร้อมๆกัน กับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณที่เหลืออีก จึงทำให้จิตสังหารของพวกเขาผวยพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ระยำฆ่ามันให้ได้ จับมันเอาไว้ แล้วค่อยดึงเอาดวงวิญญาณของมันออกมา ทรมานมัน และอย่าให้มันได้ผุดได้เกิด กลุ่มคนพากันส่งเสียงออกมา ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าที่นำโดยชายที่สวมชุดสีดำ น้ำตาลและน้ำเงิน ต่างก็พากันเคลื่อนไหวออกไป และพุ่งไปทางหลินเทียน และทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ดวงตาของหลินเทียนได้เป็นประกายเย็นเยือกออกมา พร้อมทั้งยกมือขึ้น และประสานเข้าหากัน เปิดออก เขาได้ส่งเสียงออกมาเบาๆ ข่ายอาคมได้ปรากฏขึ้น พร้อมๆกับโซ่ตรวนมากมาย ที่พุ่งออกมาพันธนาการผู้คนทั้งสามเอาไว้ ก่อนหน้านี้เขาได้แอบวางข่ายอาคมเอาไว้ ระหว่างที่สนทนากับฝ่ายตรงข้าม ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ หลังจากที่เขาประสานมือเข้าหากันแล้ว ก็ทำให้ข่ายอาคมพวกนั้นเปิดการทำงาน ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าทั้งสามคน ต่างก็ผงะไป พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนเลย หนีเร็ว หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา ข่ายอาคมพันธนาการนี้อ่อนแอมากๆ และเขาใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของผู้คนเท่านั้น ก่อนที่เขาจะรีบพุ่งหนีออกไป แน่นอนว่าตัวของพญานาคเอง ก็รู้ดีว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ดังนั้นจึงได้ส่งเสียงคำรามออกมา แล้วพยายามขยายตัวขึ้น ก่อนที่จะกระแทกผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณทั้งหมดจนปลิวออกไป หลินเทียนได้กระโดดขึ้นไปขี่อยู่บนหลังของพญานาค และพุ่งผ่านอากาศออกไปด้วยความเร็วดังสายฟ้า พริบตานี้เองที่มนุษย์และสัตว์อสูรต่างพากันพุ่งหายไปจากที่แห่งนี้ ระยำ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เขตแดนครึ่งก้าวเจ้าแห่งเต๋าทั้งสามคนที่ได้หลุดจากข่ายอาคม ต่างก็พากันรู้สึกโกรธถึงขีดสุด ไล่ล่ามันไป หนึ่งในพวกเขาส่งเสียงออกมา ผู้คนทั้งสามได้เหาะออกไปพร้อมๆกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์อีกเป็นฝูง หลินเทียนยังคงยืนอยู่บนหลังของพญานาค ระหว่างที่สายลมได้พัดกระแทกใบหน้าของเขาอย่างรุนแรง เขาได้หันมองกลับไปด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนกึ่งเจ้าแห่งเต๋าทั้งสามคนนี้กลับมีความเร็วที่ไม่ได้ไปกว่าพญานาคเลยด้วยซ้ำ เป็นไปได้ยังไงกัน หัวใจของเขาได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน มันเป็นเพราะว่าความเร็วของพญานาคนั้นเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเลยก็ว่าได้ ถึงขั้นที่เจียงเหลาอานที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋าก็ยังไล่ตามไม่ทันด้วยซ้ำทว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าที่ดูธรรมดาธรรมดาทั้งสามคนกลับตามทันได้ยังไงกัน สายตาของเขาได้หดเล็กลงโดยทันที เครื่องรางไล่ล่า แน่นอนว่าทั้งสามคนนั้นตระหนักได้ถึงใบหน้าที่สงสัยของหลินเทียน ดังนั้นหนึ่งในพวกเขาจึงได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า เราได้สืบเรื่องราวของเจ้ามาหมดแล้ว และรู้ว่าไอ้ระยำที่อยู่ข้างกายของเจ้ามันหนีได้เร็วมากๆ ดังนั้นถึงได้เอาเครื่องรางแบบนี้ออกมาโดยเฉพาะ หากว่าติดพวกมันเอาไว้แล้วแล้วก็ความเร็วของพวกเราก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่เผาผลาญพลังเทวะของพวกเรา เจ้าและมันไม่มีทางหนีรอดไปได้หรอกนะ ข้อเท้าของทั้งสามคนได้ส่องประกายแสงออกมา ระหว่างที่ความเร็วของทั้งสามคนนี้ได้พุ่งติดตามพญานาคมาอย่างรวดเร็ว สีหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะเขาเองก็เคยได้ยินถึงเรื่องราวเครื่องรางเทวะเป็นอย่างดี แถมมันยังมีมูลค่าที่สูงมากๆ แต่ไม่คิดเลยว่าพวกเขาทั้งสามคนนี้จะเอาของแบบนี้มาใช้ด้วย เขาได้แต่กลด่าอยู่ภายในใจ ทว่าแต่ละคนเองก็ไม่ได้ไปกว่าพญานาคในด้านพละกำลัง และหากคิดจะสู้กันจริงๆ พวกเขาคงต้านเอาไว้ได้สักพัก แต่ก็ไม่ใช่คู่มือของพวกเขาอยู่ดี และก็จะต้องถูกสังหารอย่างแน่ๆ แต่การหนีไปในตอนนี้มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีเครื่องรางไล่ล่าติดตามมาด้วย ทำให้ไม่ต้องเสียพลังเทวะไป ระหว่างที่ไล่ตามพวกเขาแม้แต่น้อย แต่ว่าพลังอสูรของพญานาคนั้นกลับยิ่งลดลงไปเรื่อยๆ และพวกเขาก็จะถูกจับตัวได้ และถูกสังหารในไม่ช้า ตอนนี้เองความหวังเดียวของเขาก็คือก้อนหินสีน้ำเงินที่อยู่ภายในแหวนมิติของเขา ซึ่งมันสามารถสังหารสามคนนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่เขาและมันก็อยู่ห่างกันไม่มาก และหากว่าเขาเอามันออกมาใช้ เขาก็จะต้องตกตายไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอน หากว่ามันไม่จำเป็นจริงๆ เขาก็ไม่คิดจะใช้มันแน่ๆ เสียงคำรามของกระบี่ได้ถูกส่งออกมาจากทางด้านหลัง ขัดจังหวะความคิดของเขาเอาไว้ เขาจึงได้เบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ ทำให้เลือดไหลย้อยออกมา พญานาคได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนจะพ่นลำแสงสีดำออกไป เปล่าประโยชน์นา จิตสังหารอันเข้มข้นทำให้บรรยากาศโดยรอบถึงกับเย็นตัวลง เครื่องรางเทวะได้เปล่งประกายแสงออกมา ทำให้ความเร็วของพวกเขาผันเพิ่มขึ้นไปอีก จนเทียบเท่ากับพญานาค และในเวลาเดียวกันนี้เองที่คลื่นกระบี่อันไร้กาจได้พุ่งตามหลังของพวกเขามาอีกครั้ง พญานาครีบเบี่ยงหลบออกไป แต่มันเป็นเพราะคลื่นกระบี่ที่พุ่งเข้ามานี้มีมากเกินไป จึงทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บและยำใบหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดอย่างมาก พร้อมทั้งรีบคิดหาวิธีจัดการกับคนเหล่านี้ พญานาคที่กำลังแบกเขาเอาไว้ก็ได้พุ่งผ่านอากาศออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ทั้งสามคนยังติดตามพวกเขามา โดยที่ไม่สามารถสลัดมันหลุดออกไปได้ เจ้าจะต้องตายเท่านั้น ทั้งสามคนได้แสดงสีหน้าที่ดุร้ายออกมา ตัดฉาก ภายในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่และสายลมอ่อนๆที่พัดผ่าน มีชายชรา ชายหนุ่มและหญิงสาว พวกเขาทั้งสามคนกำลังเดินอยู่ด้วยกัน ด้วยบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ชายชราผู้นี้สวมชุดสีทอง เดินจูงชายหนุ่มและเด็กหญิงทั้งสองคน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมีความสุขเป็นอย่างมาก ท่านบรรพบุรุษใหญ่ ในที่สุดสุขภาพของท่านก็แข็งแรงดีขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวที่กำลังจูงมืออยู่กับชายชรา ได้แสดงสีหน้ามีความสุขออกมา ก่อนพึมพำออกมาเบาๆว่า น่าเสียดายที่มันยืดอายุไขได้แค่สองร้อยปีเท่านั้น สองร้อยปีก็ถือว่าเยอะแล้ว ชายชราได้ลูบศีรษะของนางด้วยใบหน้าที่โปรดปราน จริงๆแล้วการให้สองพี่น้องอย่างพวกเจ้าลำบากเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนั้น หากว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้า แล้วแต่เฒ่าคนนี้ก็คง ชายชราได้แต่ถอนหายใจออกมา ด้วยสายตาที่รักใคร่เอ็นดูมากขึ้นกว่าเก่า ก่อนที่เขาจะหันมองออกไปทางเด็กน้อยพวกนี้ แล้วพูดออกมาว่า ที่หลังอย่าได้ทำเรื่องแบบนี้อีกนะ มันอันตรายเกินไป โอ้ เด็กสาวได้พยักหน้า พร้อมกับพูดว่า แต่ว่าครั้งนี้พวกเราไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะเจ้าคะ การที่ได้รับยาสมบัติกิเลนมาได้นั้น มันเป็นความดีความชอบของพี่ใหญ่หลินเทียน ตอนที่พบว่ามียาอยู่เม็ดเดียวในตอนแรกนั้น พี่ใหญ่ก็บอกว่าจะให้กับพวกเรา รู้แล้วรู้แล้ว เจ้าพูดเรื่องนี้ตั้งหลายรอบแล้ว ชายชราได้พูดออกมา ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเอง ก็ได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ก่อนหน้านี้เราติดอยู่ภายในเส้นชีพจรเทพปีศาจบรรพกาล จึงไม่รู้จักชื่อเสียงของน้องชายหลิน แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งทวีปเชิงขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงสามารถก้าวข้ามอาณาเขตอันตรายนี้ไปได้อย่างง่ายดาย ที่แท้เขาก็ครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกรนี่เอง เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว เด็กหญิงก็ได้พยักหน้าซ้ำๆออกมา พร้อมกับพูดออกมาด้วยสีหน้าที่มีน้ำโหว่า สำนักจินหยาง นิกายไร้รูป และตระกูลเจียง พวกมันแย่จริงๆ สำนักจินหยางถูกทำลายไปแล้วก็ดี นิกายไร้รูปและตระกูลเจียงเอง ก็น่าจะถูกทำลายลงไปด้วยเหมือนกัน หลังจากพูดจบแล้ว เด็กสาวก็ได้แก่งแขนของชายชรา พร้อมทั้งพูดต่อว่า ท่านบรรพบุรุษใหญ่ หรือว่าครั้งนี้ที่พวกเราออกมา จะไปช่วยพี่ใหญ่หลินเทียน จัดการกับคนไม่ดีพวกนี้กัน ชายชราอดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ พร้อมกับพูดว่า ได้ยินมาว่าเจ้าหนูคนนั้นเอง ก็หน้าตาดีไม่เบานี่ ดูเหมือนว่าองค์หญิงของพวกเราตื่นเต้นจริงๆเลยนะ บุ้ม ตอนนี้เองที่มีพลังเทวะอันหนักหน่วง ได้ระเบิดออกมาจากด้านหน้าของพวกเขา พร้อมทั้งพบกับภาพของมนุษย์ และสัตว์อสูรกำลังถูกไล่ล่า โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งสามคน ซึ่งมีสีหน้าที่ดุร้าย โดยที่ฟาดฟันเครื่องกระบี่เข้าใส่พวกเขาทั้งสองเป็นพักๆ ชายชราและรุ่นเยาว์ทั้งสอง ต่างก็พากันมองออกไป ก่อนที่สีหน้าของชายหนุ่มและหญิงสาวจะเปลี่ยนไปอย่างมาก พี่ใหญ่หลิน น้องชายหลินงั้นหรือ ใบหน้าของพวกเขาได้เปลี่ยนสีไปในทันที หลินเทียนในตอนนี้พันชุ่มไปด้วยเลือด ขณะที่ขี่อยู่บนหลังของพญานาค ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด พยายามหนีจากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เขตแดนเครื่องข้าวเจ้าแห่งเต๋าทั้งสามคน ที่กำลังไล่ล่าพวกเขา จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บระหว่างทาง และเกือบจะถูกสังหารลง โดยการโจมตีประสานของทั้งสามคนนี้อยู่หลายครั้ง ณ ตอนนี้เขาได้ยินน้ำเสียงที่คุ้นเคย จึงทำให้เขาอดหันกลับไปมองไม่ได้ ก่อนที่มันจะทำให้เขาผงะไป ชิงเฟิงกับเสี่ยวอยู่งั้นหรือ